สวัสดีครับ การต่อสู้ในยูเครนใช้เครื่องบินได้น้อย เรื่องนี้มาจากเครื่องบินของทั้งคู่ ไม่มีระบบปราบปรามระบบป้องกันภาคพื้น จึงเกิดการสูญเสียเยอะจนไม่กล้าบิน แม้แต่ su 57 ของรัสเซีย ซึ่งเป็นเครื่องบิน stealth ยังไม่กล้าบินเข้ามายูเครน มีแต่บล็อกเกอร์ชาวรัสเซียปั่นข่าวว่า su 57 บินมาโจมตียูเครนแล้ว และกองเชียร์รัสเซียนำมาขยายข่าวก็เพื่อขายข่าว สุดท้ายเงียบนะครับ ถ้า su 57 มันบินมาโจมตียูเครนได้ผล รัสเซียคงส่งมาโจมตียูเครนวันละสิบรอบเป็นอย่างน้อย จะเงียบไปทำไมล่ะครับ รัสเซียก็ทำได้แค่ปล่อยขีปนาวุธร่อนจากนอกระยะ ส่วนทางยูเครนก็ไม่มีเครื่องบินมากนักใช้ได้น้อย f 16 ก็ไปไม่ถึงแนวหน้า ก็มีคนพยายามสร้างข่าวว่า f 16 บินไปโจมตีรัสเซียในแนวหน้าแล้ว ถ้า f 16 ทำงานได้ผล ยูเครนคงส่ง f 16 ไปโจมตีรัสเซียวันละสิบรอบเป็นอย่างน้อย จะเงียบไปทำไมเหมือนกัน อยู่กับความเป็นจริงดีกว่านะครับ แต่ว่าคนไทยชอบดูแล้วตื่นเต้น แม้ว่ามันไม่จริงก็ตาม รัสเซียบอกว่า f 16 ของยูเครนจัดการ su 34 ของรัสเซียไปแล้วสองลำ ทั้งที่ f 16 ไม่เคยไปใกล้แนวหน้า บล็อกเกอร์รัสเซียก็ต้องการยอดวิวเหมือนกันนะครับ กำลังทางอากาศใช้งานไม่ได้มากนัก กำลังภาคพื้นจึงสำคัญ โดยธรรมชาติรัสเซียภูมิใจในรถถัง และเน้นใช้รถถัง และรถถังรัสเซียขึ้นชื่อ ส่วนทางยุโรปก็มีการสร้างรถถังขึ้นมาเพื่อสู้กับรัสเซีย ตะวันตกได้รถถังรัสเซียไปศึกษาเยอะ ก็สร้างรถถังขึ้นมาเพื่อเอาชนะ รัสเซียก็หนีพัฒนาให้ดีขึ้น แต่ว่ารถถังตะวันตกไม่มีโอกาสเจอกับรถถังรัสเซียรุ่นใหม่ ได้แต่จินตนาการจนมาถึงสงครามยูเครน ตะวันตกมีการส่งรถถังให้กับยูเครนเพื่อต่อสู้กับรัสเซีย โดยเฉพาะ ที เก้าสิบ เอ็ม สหรัฐส่ง abrams เยอรมันส่ง leopard อังกฤษส่งชาเลนเจอร์ นี่คือสุดยอดรถถังของตะวันตกแล้ว แต่ว่ามีการลด option บางอย่างออกไป เพราะว่ากลัวรัสเซียได้ไป ซึ่งก็คิดถูกแล้วละครับ เพราะรัสเซียยึดรถถังตะวันตกได้มากมาย รัสเซียก็พยายามศึกษาเพื่อเอาชนะเหมือนกัน จริงๆ ยูเครนเมื่อวางกับรถถัง leopard สอง อันนี้ผู้ชมคงชินกับการอ่านว่า leopard แล้ว ยูเครนเอารถถัง leopard ไปสู้กับรัสเซีย มีได้แล้วก็มีเสียหายบ้าง แอดมินบอกไว้แต่แรกแล้วว่า ไม่มีรถถังคันไหนเป็นอมตะไม่ถูกทำลาย ยกเว้น ที สิบสี่ อมตะของรัสเซีย เพราะว่าหนีกลับบ้านก่อนไม่ออกมาสู้ รถถังไม่มีอะไรมากบุกเข้าไปวัดกันที่ความแข็งแรงของเกราะปฏิกิริยา และก็ความหนาของเหล็ก ยูเครนก็เอาไปลุยอย่างเดียว พอรถถังถูกทำลาย ก็ว่ารถถังไม่ดี ทั้ง abrams ทั้ง leopard ชาเลนเจอร์ แต่ว่าตะวันตกเก็บข้อมูลไปศึกษาเพื่อเอาชนะรัสเซียนะครับ การต่อสู้ในยูเครน อังกฤษส่ง Challenger สอง มาให้กับยูเครน ตอนนี้น่าจะเหลือน้อยแล้ว ส่งมาประมาณ สิบสี่ คัน เก็บข้อมูลการรบ และอังกฤษรู้ว่า Challenger สอง ไม่พอเอาชนะรัสเซียได้ อังกฤษกลับไปพัฒนารถถังใหม่เป็น Challenger สาม อย่างรวดเร็ว เพื่อเอาชนะ ที เก้าสิบ เอ็ม ที แปดสิบ บี วี เอ็ม และก็ ที เจ็ดสิบสอง บี สาม เอ็ม ซึ่งขนาดกระสุนใหญ่กว่าก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ส่วนชาติเนโตมีขนาดกระสุนแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรเท่านั้น ต่างกันนิดหน่อยแต่ว่ามีผลนะครับ อังกฤษไปปรับปรุงปืนหลัก หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรใหม่ ให้ใช้กระสุนได้เยอะขึ้น เพื่อเจาะเกราะ ที เก้าสิบ เอ็ม ระยะทำการ สี่ กิโลเมตร ซึ่งดีกว่า ที เก้าสิบ เอ็ม ที่อยู่ที่ระยะ สามจุดห้า กิโลเมตร และ Challenger สาม ระบุพิกัดของกระสุนได้ด้วย Challenger สาม ปรับปรุงเกราะแบบ Active ขั้นสูง ทนต่อกระสุนเจาะเกราะของรัสเซีย รวมถึงโดรน และก็ขีปนาวุธ เพราะว่ามีประสบการณ์มาแล้ว นอกจากนั้นยังพัฒนาเครื่องยนต์ให้แรงขึ้น เพราะว่ามีน้ำหนักเพิ่มขึ้น มีการใช้ เอ ไอ เข้ามาควบคุม ไม่รู้ว่าอังกฤษจะออกแบบหลังคากันโดรนด้วยหรือไม่ ถามว่าอังกฤษจะส่ง Challenger สาม ให้กับยูเครนไหม ก็ไม่น่าจะให้นะครับ เพราะว่ากลัวรัสเซียได้ไป แต่ว่าอังกฤษได้บทเรียนจากการสู้ในยูเครนไปเยอะ เอาไปปรับปรุง แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างแล้ว ไม่ลงสนามจริงก็ไม่รู้ ในขณะที่ตะวันตกพัฒนาขึ้น รัสเซียยังอยู่ที่เดิมนะครับ และรัสเซียก็ได้รู้ว่าแผงวงจรสำคัญกับชีวิต ถ้ารัสเซียยังทำเองไม่ได้ ก็ยังครองโลกไม่ได้นะครับ